สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆทุกคนที่กำลังหางานในตอนนี้นะครับ พบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับ นี่อยู่ในเฟสที่ 5หรือที่ 6 ไม่รู้ เป็นบริษัท GS Electronics นะครับ เปิดรับสมัครพนักงาน มาดูกันว่ารับตำแหน่งอะไรบ้าง นี่ บริษัท GS Electronics ประเทศไทยจำกัด เป็นบริษัทญี่ปุ่น ดำเนินธุรกิจผลิตชิ้นส่วน ยานยนต์ ไร้ฮาร์ดเน็ตบริษัทได้รับการส่งเสริม การลงทุนจาก BOI เพื่อรองรับ การขยายงาน บริษัทต้องการรับสมัครพนักงานดังนี้ พนักงานฝ่ายผลิตรายอัตราขึ้นไปว่าด่วนนะ เป็นเพศหญิงนะครับเนี่ย อายุ 19-30 ปี มีบุคลิกรูปร่างสมส่วน ส่วนสูง 155 ขึ้นไป การศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นขึ้นไป มีประสบการณ์ในสายงานผลิตไร้ฮาร์ดเน็ต หรือชิ้นส่วนรถยนต์จะพิจารณาเป็นพิเศษ สามารถใช้เครื่องย้ำออโต้ อัตโนมัติได้จะพิจารณาพิเศษนะครับ สามารถทำงานล่วงเวลาหรือทำงานในวันหยุดได้ มีใบอนุญาตขับขี่รถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 แล้ว 2 เข็มขึ้นไป สวัสดิการ จะมีเครื่องแบบพนักงาน 3 ปีแรก 3 ชุด อายุงานครบ ปี ปีละ 2 ชุด เบี้ยขยัน 300 500 700 900 บาทต่อเดือน เบี้ยขยัน รายปี และเงินรางวัลอายุงาน รถมีรถรับส่งพนักงานเฉลิมไทยพนัสหนองตำลึงบ้านเก่าพานทอง ค่าอาหาร 40 บาทต่อวัน ค่าอาหาร OT 2 ชั่วโมง 10 บาทต่อวัน OT 3 ชั่วโมง 20 บาทต่อวัน ค่าเช่าบ้าน 1,500 บาทต่อเดือน ตรวจสุขภาพประจำปี ประกันสุขภาพ โบนัสประจำปี ปีละ 2 ครั้ง เงินช่วยเหลืองานศพสมรสคลอดบุตร ตามเงื่อนไขของบริษัทที่กำหนดไว้นะครับ วิธีการสมัครก็สแกน QR Code มีเบอร์โทร เบอร์โทร 03815 เอ้ย 038185272 ถึง 4 038185272 ถึง 4 นะครับ สแกน QR Code เห็นไหมผู้หญิงนะเนี่ย รับผู้หญิงนะเนี่ย ดีมากเลย เป็นบริษัทที่ ตอนแต่ก่อนผมก็มาถ่ายนะ มาถ่ายแล้วก็ได้พนักงานเข้าไปเต็มจำนวนเลยนะครับ เป็นบริษัทสุดท้ายนะ สุดท้ายเลย เนี่ย สุดท้ายเลย ก็สามารถมาสมัครได้นะครับ บริษัทผลิตเกี่ยวกับเข็มขัดนิรภัยนะ ซึ่งบริษัทอย่างเงี้ยโบนัสจะดีมากเลยนะ โบนัสดีมากนะครับ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะ เวลาคลิปผมถ้าผมบอกว่าดีก็คือดีนะครับ เพราะว่าประสบการณ์กับผมอยู่ในนิคมมาเป็นเวลา 10 กว่าปีนะครับ แต่ไม่ได้เปลี่ยนงานนะ คืออยู่แล้วก็ได้ความรู้ประสบการณ์จากการที่ทำคลิปหางานอย่างนี้แหละนะครับ ผมก็เลยรู้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ด่วนนะครับ น้องๆผู้หญิงนะ รีบโทรรีบสมัครมาสมัครกันเลย คลิปนี้พี่ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับฮีโร่ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ